อ่าใช่
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะซึ่งของบ้านไทรครอบหมู่ที่8ตำบลทุ่งหวังเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ดำเนินการได้ดีนะคะสามารถเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านอื่นได้ซึ่งอยากจะทราบนะคะซึ่งขั้นตอนความเป็นมาว่าตั้งแต่รัฐบาลอนุมัติงบให้ หมู่8เนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538นะคะตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราทำกันพันธุ์บ้างนะคะอยากทราบความเป็นมาแล้วก็ขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ
กากี้รถปั้นหลังกันคุยกินเบียร์บ้างไง
ค่ะก็
พี่แนะนำตัวก่อนก็ได้
ค่ะชื่อมนทาทองสุขนะคะเป็นกรรมการของโครงการกขจนะคะโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน
ฮะ เดี๋ยวแต่หมูมันไม่ว่า โควิดหลบร้องอีมา
ของหมู่ที่8บ้านไทรครอบนะคะก็โครงการกขจเนี่ยหมู่ที่8ได้รับแต่ปีพ.ศ. 2538สำรวจจากข้อมูลจปทนะหมู่ที่8 บ้านเราเนี่ยตกเกณฑ์คือตกเกณฑ์ตรงนี้คือรายได้ไม่เกิน
ค่ะ
25,000 บาทต่อปี
ค่ะ
ได้รับโครงการมา208,000เนี่ยคือว่ามีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดเนี่ย54ราย
อืม
54รายนี่ก็คือนำเงินไปประกอบอาชีพก่อให้เกิดรายได้
ค่ะ
คือหนึ่ง มาแต่ว่าไปซื้อปุ๋ยนะคะไปซื้อปุ๋ยหรือว่าซื้อเครื่องตัดหญ้าคือไปส่งเสริมอาชีพคือนำไปใช้หนี้สินหรือว่าไปสร้างบ้านอะไรพวกนี้ไม่ได้เนี่ยเป็นเงินที่ว่าทางรัฐบาลที่ให้โครงการมา
ค่ะ
เกี่ยวกับเป็นเงินยืมแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมาย ตอนนี้ยังคงเหลืออยู่ประมาณ22รายพอได้ส่งคืนให้กับ
อืม
โครงการไปนะคะซึ่งสมุดเล่มนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยเก็บไว้แล้วก็ส่งอย่างหน่อยได้ปีละ1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่คือ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทางกองทุนเนี่ย
ค่ะ
โครงการกขจเนี่ยส่งคืนให้กับ พัฒนาชุมชนค่ะ
แล้วที่กล้อง
ค่ะ ที่สมาชิกกู้ยืมไปนี่ส่วนมากอาชีพไปได้ค่ะที่มันได้ผล
ส่วนมาก ค่ะก็ส่วนมากก็คืออาชีพเกษตรก่อนที่ในหมู่บ้านเนี่ยทำการเกษตรคือทำสวนยางเป็นหลัก
ค่ะ
ก็คือไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามาไปซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ไปซื้อปุ๋ย เนี่ยคือไปซื้อปุ๋ยเป็นหลักเลยเพราะว่าเอาซื้อปุ๋ยไปใช้ในสวนยางเนี่ยปกติคือว่าเขาจะใช้6
อืม อืม
เดือนครั้ง
อืม
ใช้6 เดือนครั้ง
ค่ะ อันนี้ก็มีการคิดดอกเบี้ยจากสมาชิก
ไม่คิดดอกเบี้ยค่ะเพราะว่าเงินนี้เป็นเงินยืม
ไม่คิด ค่ะ
คือผิดระเบียบทางของสำนักงานพัฒนาชุมชนกำหนดไว้ตรงนี้นะเพราะว่าถ้าเราไปคิดดอกเบี้ย
อืม
ผิดระเบียบเป็นเงินยืมเท่านั้น
อืม ค่ะ
เมื่อส่งคืนกะยืมไป10,000เท่านี้ส่งคืนปีละ1ครั้งครบ
อืม
10,000เนี่ยไม่คิดดอกเบี้ยเลย
เราให้ระยะเวลา ชำระภายในสักกี่ปีค่ะ
แต่เนี่ยนะบางทีบางคนเนี่ยเขาเลี้ยงวัวเนี่ย
ค่ะ
พอขายวัวเนี่ยเอามาปิดเลยแล้วก็ยืมอื่นต่อไปแล้วระยะการส่งคืนตรงนี้นะปีละ1ครั้ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ว่า
อ๋อ
กี่ปีกี่ปีแต่ว่าต้องส่งคืนปีแต่ว่าเคยไล่ได้หมากเนี่ยมาปิดเลยตอนนี้ปิดไปแล้ว ยังเหลืออีก2 รายเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้
ตอนที่เรายืมเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนมาเนี่ย
ครับ
10,000 บาทนะ
ครับ
เราเอามาซื้อเครื่องตัดหญ้าซึ่งนี่ซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้วเรามาตัด ในสวนใช่ไหมคะ
ครับในสวนตัดจ้างมั่งกันได้แต่ว่าเล็กน้อยครับครับ
แต่ว่า เอารับจ้างกันใช่ไหมถ้าเราตัดในสวนนี่เป็นการ ลดรายจ่ายเพราะว่าเราไม่ต้องไปจ้างคนข้างนอกมาตัดให้เรา
ครับ
พี่คิดว่าตรงนี้เราลดรายจ่ายได้1 เดือนสักเท่าใดได้ค่ะ เอาที่เราตัดหญ้าถ้าเราไปจ้างเขานี่ครั้งละเท่าใดเดือนหนึ่งเราตัดกี่ครั้งได้แบบเนี้ย
เดือนหนึ่ง เรียกว่าลาวที่อาปั้นได้ถ้าจ้างก็ต้องเป็น
โอ้หลายตังค์อยู่เนาะ
ครับเพราะมัน
มีส่วนเขาพี่เลยไปคิดโอ้รถให้ไปนู่น
เนี่ย ครับ
โอ
ส่วนเขามาก
้
ประมาณนี้
ค่ะ
ประมาณที่อาปั้นเนี่ยตัวอันนั้นมันตัดแต่ว่า3 เดือนตัดที่ต้นมากขนาดนี้
อ๋อ3 เดือนตัดที่
ครับมันเนี่ย3 เดือน
การลดไปได้ประมาณ4-5 พันนะ
ครับประมาณนี้
ซึ่งถ้า